ครับ
ต้นเงาะมันใหญ่มันคลุ่มไปเนาะมันก็ตายไปสิ่งหนึ่งทั้งหนึ่ง
ครับเราอยู่ที่บ้านพ่อชอบนะครับ
ก็เลยมา มาตัดต้นเงาะออก
อยู่ที่อันนี้ขึ้นอำเภอเลยนะพ่อนี่อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ
ชัยภูมิ
ต้นนี้อายุสามสิบปีนะครับสามสิบปีแล้วนะครับ
มันมันดกดอกดกขักโผด
ปี
ดกข้าวโพดดกข้าวโพดพอดีป่ะพ่อ
อ่า มอดลูกค้าไออันพ่อสุบินนะอยู่บรรลุบเนี่ยถ้ารุ่นนี้นะปีที่แล้วแกได้ขายได้ต้นเดียวแสนหนึ่ง
อืม
อืม
ร้อยกว่าลูกอ่ะต้นเดียวอ่ะ
มันมัน
เนี่ยไซส์เนี้ย ค่าถ้าสิบกว่าปีนี่ เนี่ยอืม
มันใบครับใบใบ
โอ้แต่ต้นเนี้ยสมบูรณ์มากนะครับเนี่ยไม่มีโทรมใบไม่ใบไม่ไหม้ไม่มีอะไรใบไหม้เลยเลยเนี่ย ดอกเยอะนะครับ
อืมสมบูรณ์ดีอยู่
อาจจะเป็นทุเรียนต้นแรกๆของแถวนี้เลยมั้งนี่
จะปลูกก่อนเขาอะดุน
ครับ
พอดุนสมัยโครงการรัฐบาลส่งเสริม
แจกพันแล้วอะ
อืม
แกปลูก
แต่พันแล้ว
ทุเรียนยี่สิบปีสิบ
ยางน่ะมันสี่เป็ดนี่
ปีแปด
อืม
อ่า
สิบกว่าปีของแม่สิบแปดแต่มันมีก่อนแม่สองปี
อืม
อืม
อยู่คำปักแตว
อืม
อืม
ตอนนั้นยี่ต้นนั้นยี่สิบปี
อืม
ครับก็ไล่ๆกันนะ คือห่างกันไม่เยอะ
<laughs>
แต่ว่าเองปลูกเองฝากปลูกปลูกฝากเทวดาไปพูดยังไงไม่เคยสนใจ
อืมปลูกฝากเทวดาเลยเมื่อก่อนไม่คิดว่ามันจะติดลูก
ไม่คิดว่าจะติดไปคลิกครั้งแรกเลยเลยไป
อืม ทุเรียนยี่สิบปีนะครับเนี่ย
เห็นของไอ้ยายทรพีคนในอำเภอเสริม เขาว่าลูกเขาทำงานราชการหมดเนาะแกก็เอามาแกปลูกสามปีเลยกินลูก
อืม
แกก็มาให้ชิมแกก็ไม่บอกหรอกเทียนมาจากไหนแล้วแกก็ให้กินแบบสองจานไปก็ลงไปก็ทานไปนี่
นี่นะครับ ทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเพราะว่า
ไปก็ไปชิมก็ถาม สองจานทานแน่ไปก็ถาม
ตามจริงอ่ะถ้าทุเรียนที่มันมีเปลือกแบบนี้นะครับ
ของพี่น้องที่ลงจานแล้วกัน
จะมี จะมีแมลงจะมี
ก็ยังไม่ได้
จะมีหนอนมาชอนนะครับแต่ต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ
มากิน
อายุเกือบยี่สิบปีแล้วสภาพต้นยัง ดีมากเลยนะครับ ถ้าปกติถ้าต้นขนาดนี้จะมีแมง แมงมาลีหรือแมงกอกบ้านผมนะครับ มาไข่แล้วก็ทำรัง นะครับแต่นี่ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับในต้นสมบูรณ์ ต้นทุเรียนถ้ายี่สิบปีก็จะประมาณนี้นะครับฉะนั้นนะครับเกษตรกรที่ปลูกระยะประชิดนะครับ ถ้าติด
แต่จริงๆก็
ปลูกมากๆก็จะได้ตัดทิ้งนะครับ
ปีก็กิน
<laughs> มันต้นใหญ่นะครับ
ลงก็เป็นรุ่นนี้ก็เป็นร่วมไม่ได้
แล้วก็มีนี่นะครับ
รุ่นเดียวเขาไอ้แมวเขาไอ้ไม่เสีย
มีที่ติดลูกแล้วนะครับ
ก็เป็น
นี่นะครับที่ติด
เป็นแบบ
ก็อาจจะเพราะว่าต้นมันโทรมนะครับมันก็เลยอาจจะออกลูกก่อนเขานะครับนี่ทุเรียนภาคอีสานนะครับทุเรียนภาคอีสานอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ
เอาสักร้อยก็ได้ทั้งต้นเนี้ย
นะครับ
ได้ถ้ามันสมบูรณ์อะสะสมอาหารไม่ดีก็ทำได้อะร้อยนึง
ทุเรียนนะครับถ้าอายุเขาได้นะครับบางคนใจร้อนนะครับถ้าอายุได้ อากาศดีลมดีใบดีต้นสมบูรณ์ก็ออกดอกเองก็มีนะครับนี่ก็ไม่ได้แกล้งไม่ได้อะไรนะครับก็ปล่อยปล่อยออกดอกธรรมชาตินะครับ แต่ด้วยสภาพอากาศปีนี้อีสาน ค่อนข้างที่จะลมมาดีนะครับ ทุเรียนเลยออกดอกเยอะนะครับนี่นะครับอีกต้นหนึ่ง ก็วันนี้นะครับพามาเยี่ยมชม ลูกค้านะครับ ที่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่นะครับดูดูครับดอก ทุกกิ่งนะครับนี่ ต้นเล็กก็ออกนะครับ กำลังจะเป็นหางแยะต้นนี้กำลังจะเป็นหางแยะ นี่ไซส์นี้ก็มีครับไซส์นี้ กำลังจะเป็นหางแยะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากนะครับ ก็จะได้ นาปีนี้น่าจะได้ชิมทุเรียนที่ ชัยภูมิอีกนะครับก็ รสชาติอีสานค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำฝนน้อยนะครับ เนื้อจะแห้งรสชาติจะดีนะครับไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับทุเรียนภาคอีสาน นี่ครับดูดอกนะครับ มืดหน่อย ก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่สวนพ่อชอบนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นทุเรียนบนภูเขานะครับ ก็วันนี้ เอาบรรยากาศนะครับ ทุเรียน อีสานนะครับมาให้ชมกัน นะครับฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยครับสำหรับวันนี้
พืชอย่างอื่นเขาฉีดยาฆ่าแมลงไล่จากนู่นมันก็จะมาหา
สวัสดีครับ
เพราะเราไม่ฉีด